สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ปาก็จะมารีวิวคอนซีลเลอร์นะคะแล้วก็แป้ง Fit Me นะคะของ Maybelline นั่นเองนะคะซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าทุกคนนะคะก็อาจจะแบบใช้กันอยู่บ้างแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะแม่ปาก็จะมารีวิวให้ดูกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะอันดับแรกนะคะเราก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะสี 20 นะคะสี Sand นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะก็จะเป็นสีแบบว่า มีความสว่างนะคะแต่ว่าเขาก็จะมีความแบบอมเหลืองๆนะคะก็เดี๋ยวเมย์จะทาไว้ก่อนตรงที่ปกปิดนะคะคือส่วนตัวเนี่ยจะเป็นคนที่มีใต้ตาคล้ำเลยนะคะ คือจะชอบแบบแตะๆไว้ก่อนนะคะแล้วก็ เดี๋ยวค่อยมาเกลี่ยทีหลังนะคะ รอยคล้ำใต้ตาเนี่ยเขาก็จะดูจางลงนะคะ แล้วก็เราจะมีรอยตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็ป้ายทิ้งไว้ ความชอบส่วนตัวนะคะคือรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีความ ปกปิดนะคะแต่ว่าไม่ได้แบบหนักอะไรเบอร์นั้นนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราใช้บางรุ่นแล้วเนี่ยบางรุ่นเขาจะมีความแบบ หนักนะคะแล้วก็แบบโดยเฉพาะเราเนี่ยมีร่องใต้ตานะคะก็คือจะตกร่องง่ายพอสมควรนะคะหรือว่าแบบก็จะเห็นเป็นแบบว่าแคร็กคือกลายเป็นว่ายิ่งแบบใส่คอนซีลเลอร์ก็ยิ่งเห็น รอยริ้วรอยใต้ตาอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งเราว่ารุ่นเนี่ย แบบว่าไม่ค่อยมีปัญหานั้นเท่าไหร่นะคะเพราะว่าถือว่าเขาค่อนข้างมีความชุ่มชื้นอยู่พอสมควรเลยนะคะ คือเขาเกลี่ยง่ายมากนะคะ คือจมูกก็คือจะมีความแบบเป็นรอยแดงเล็กน้อยนะคะแล้วก็แบบป้ายบางๆนิดนึงนะจ๊ะประมาณนี้นะคะก็คือถ้าอยากให้หน้า bright ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะคะก็แอบป้ายตรงนี้ด้วยก็ได้นิดนึง
อันนี้นะคะเป็นสี 20 นะคะ สี sand ก็จะเหมาะกับสาวผิวขาวเหลืองนะคะ
อีกตัวนะคะก็จะเป็นแป้ง Fit Me นะคะอันนี้เนี่ยเขาก็มีความคุมมัน 24 ชั่วโมงนะคะบางเบาแต่ปกปิดนะคะแล้วก็ยังมี SPF 44 PA บวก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 อีกด้วยนะคะก็เดี๋ยวเรามาลองใช้ดูนะคะอันนี้ก็เป็นแพ็กเกจของเขานะคะก็แบบเป็นแพ็กเกจสีดำๆนะคะแล้วอันนี้เปิดเข้ามานะคะก็แบบเอ้ยมีกระจกนะคะแล้วก็พัฟของเขาเนี่ยก็จะมีความเป็นแบบสีดำเกรๆนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อ เดี๋ยวลองปัดให้ดูนะคะอันนี้นะคะ ก็จะ คือดูจากเนื้อนะคะค่อนข้างมีความปกปิดในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าคือไม่รู้สึกหนาเลยนะคะก็เดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะคะลองข้างไหนดี ข้างนี้ละกันนะคะ ชอบสีเขามากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี 118 นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นสีแบบขาวเหลืองนะคะ แป้งเขาก็มีหลายเฉดสีนะคะ คือสีอาจจะแบบเฮ้ยไม่ได้เยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเขาคิดมาแล้วนะว่าแต่ละสีเนี่ยมันเป็นสีที่ใช้ได้จริงนะคะ เหมาะสำหรับแบบผู้หญิงไทยจริงๆนะคะ คือจะเห็นได้ว่าแบบสีของเขามีความอมเหลืองนะคะ ตอนได้มาเราก็แอบรู้สึกว่ามันจะขาวไปไหมหรือว่ามันจะคล้ำไปไหมนะคะ แต่ว่าพอลองทาหน้าอย่างเดียวไม่ได้ทาคอเราว่ามันก็แบบไปกันได้นะคะ แล้วคือเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยใครที่มีรองพื้นฟิตมีอยู่แล้วนะคะ ก็เลือกสีเดียวกันกับรองพื้นได้เลยนะคะ เลือกง่ายมากๆนะคะ เนี่ยทุกคน ส่วนที่ปกปิดไม่หมดอะ พอ ทาแป้งไปแล้วอะคือเขาช่วยคอนซีลเลอร์ปิดมากขึ้นไปอีกอะ คือเรื่องเปิดปิดคือเลิศมากนะคะ แล้วก็ทาแล้วเบาหน้ามากๆนะคะทุกคน มีความสว่างอะแต่ว่าไม่ได้ลอยนะคะ สีเขาสวยมากๆ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อันนี้นะคะก็คือข้างที่ทาแป้ง อันนี้ก็คือข้างที่ทาคอนซีลเลอร์อย่างเดียว คือจะเห็นได้ว่าด้านเนี่ยดูมีความ bright มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดูหนาเบอร์นั้นนะคะ เพราะแบบจับที่ผิวก็คือไม่ได้รู้สึกว่ามันหนาโป๊กเลย คืออันนี้เห็นเขาบอกว่าสามารถบิวได้นะคะ ถ้าอยากปกปิดเพิ่มเติมนะคะ แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าเราว่าแค่นี้เราก็รู้สึกโอเคแล้วอะ ปิดรอยคล้ำใต้ตาของเราได้ก็คือ เลิศมาก คือปกติโลกแตกมากนะคะ รอยคล้ำใต้ตาของเราคือแบบมันเทาทะลุมาก แต่อันนี้นะคะ ด้วยความที่เขาอาจจะแบบในสีอมเหลืองนะคะ ทาลงไปเนี่ยเราใต้ตาของเราเนี่ยก็จะ ดูไม่ได้เน้นความเทามากเท่าไหร่นะคะ ซึ่งโอเคมากๆเลย
หลังจากที่ทาแป้งไปได้สักพักแล้วนะคะ finish ผิวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือจะดูผิวผิวมากเลย เพื่อนๆที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ใน top comment นะคะ เมย์จะใส่ลิงก์สำหรับสั่งซื้อไว้ให้นะคะ
สำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย